นี่หินที่เห็นนี่เป็นหินภูเขาไฟนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ หลวงพี่ไปถ่ายก่อนเดี๋ยวไปตอนไปอบรมเข้าไปถ่าย
เดินจากข้างล่างขึ้นมา
ไกลนะ
สายสองจุดห้า
สิบห้า
รัดไหมครับรัดไหมครับรัดไหมครับนี่รัดนี่เลย ไม่ต้องรัดหรอกเดี๋ยวผ่านเจดีย์ข้างหน้าดีกว่าเนาะ ไม่ต้องรัดดีกว่า
ผ่านเจดีย์เลยครับ
มีกำลังสร้างเจดีย์อยู่
ผ่านเจดีย์รถไหลหน่อยครับ
เจดีย์ยังไม่เสร็จครับ
เขาลบไว้ก่อน
หนึ่งจุดห้าเป็นเป็นปลั๊กโหลดไหมยาวเป็นม้วนยาวโหลดไหม อันนี้อันนี้ไฟร้อยยี่สิบใช่ไหมสองจุดห้ามันน่าจะโหลดไหม อ่าปลั๊กที่เราใช้อยู่ไฟหนึ่งจุดห้านะไฟหนึ่งเลยซ้ำนะ ก็ ลากกันเป็นยี่สิบแล้วสิบเมตรก็ เอาไปใช้งานได้ อันนี้สองร้อยยี่สิบแต่อันนี้ร้อยร้อยสิบใช้สองจุดห้า ใช่ไหม คือคือถ้าเป็นสิบสองโวลต์เนี่ยไม่ไปแน่เคยเลยไม่ไปก็ไม่ไป แต่พอเราทำเป็นโวลต์สูงมันก็ได้
เดี๋ยวเอามา ทำให้มันเพิ่มขึ้น เออ สี่แผ่นที่มีอยู่เออเพราะฉะนั้นลากสายไปไกลก็ไม่มีปัญหา
จะเดินทางวันที่หก ฉันเช้าเสร็จ
ฮะ
ฉันเช้าเสร็จวันที่หก
ไปไหน
ไป เชียงยืน
ไปยังไง
เดี๋ยวไปต่อรถบุรีรัมย์
เชียงยืนจังหวัดไหนเนี่ย
มหาสารคาม
ติดเจียจะนับไหมเจียจะนับไหม
เจียจะนับ
เจียจะนับ
นิมนต์ครับ
อ่านี่ก็ติดเนี่ย ขึ้นมาข้างบนนี่ก็ติดครับ
ติดดีสว่างดีอยู่ครับ
ไฟเบอร์ได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้เลย
ใช้ไฟเบอร์ตัดเหล็กได้ไหม
ไม่รู้เลยครับ ก็ใช้ตั้งแต่อันโหลด อันนี้มนต์ก่อนครับนิมนต์
หลวงตาท่านสร้างเองเรื่อยๆท่านอยู่รูปเดียว
นิมนต์หลวงพ่อนิมนต์
เดี๋ยวจะไปดูปราสาทหน่อย
อ๋อครับครับ
แต่เดินกับพระอาจารย์ละ
เยี่ยมเลยแล้วมันรู้สึกดีไหม
รู้สึกว่าเจ็บครับ
ปราสาท ผุพังเลยใช่ไหม
ครับผม ผุพังแต่ก็ยังมีแบบโครงสร้างอยู่ครับ
เหรอ
โครงสร้างปราสาทที่อาจารย์วันดีบอกว่า
เขาขโมยของไปนะ
พระเอ่อโดนขุดไปอ่ะสามร้อยกว่ารูปที่
ที่สวน
ที่เราไปเขาพนมรุ้งอ่ะ
ใช่ใช่
อาจารย์วันดีเล่าให้ฟังอ่ะ สามร้อยกว่ารูป
วันนี้กลายเป็นวันเที่ยวเลยเนี่ยพาพระเที่ยว สนุกไหมครับ พรุ่งนี้เรียนละ บอกเนี่ยถ้าถ้าถ้าไม่จับที่ที่ลานหินตัดแล้วจับที่อื่นไม่มีของให้ดูอย่างเงี้ยครับ มากี่รูป
หลังหรือเปล่าหรือวันนี้วันนี้วันนี้เลยนะ
ครับ
นิดเดียวแบบ
กิโลแมวไง
กิโลแมว
ไม่ใช่กิโลเมตร ตอนนี้แต่
มีคนละฟากภูเขาเลยอ่ะ ผมบอกว่าใกล้นิดเดียว
ขายที่อเมริกา จำนวนมาก ตอนนี้ยังเอาคืนไม่ได้
โอ้ย
เทวรูปอวิอะไรอวิโลกิเตศวร
สวนก็แม่กวนอิม
ไม่ไม่มีไม่มีรุ่นนั้นยังไม่มี ยังมาไม่ถึงแม่กวนอิมพระ
โล กิเตศวรก็ก็แม่กวนอิม
พระโพธิสัตว์นี่แหละนะ
พระโพธิสัตว์กวนอิมนะ กิโล
กว้างกันนะ
เมืองเก่า คนขุด มันก็ช่างขุดจริงๆเนาะ
คนขุดนี่เห็นว่าได้รับได้รับภัยโทษภัยได้ประสบชะตากรรมอะไร เห็นหลวงพ่อเคยเล่าให้ฟังนะมีมีกรรมอยู่
เรามามาศึกษาโซลาร์เซลล์หรือว่ามาเรียนโบราณสถาน
เอาทุกอย่างครับ
ได้ทั้งสองอย่าง
อาจารย์บอกของแถม
ไม่ใช่อันนี้เป็นงานหลักอะโซลาร์เซลล์เป็นของแถม
ของแถมครับ จริงๆของแถม
ของรับน้อง
แล้ว
เตศวร
มีช่องเจาะเลย
ไม่ไม่เจาะง่ายนะว่านะง่าย
ดูซิเผื่อจะมีทับหลังนารายณ์ยังหลงเหลืออยู่
น่าจะพรุน หินทรายนะ
เนี่ยเอาช่องช่อง เสียบล็อกเนี่ย
ใช่ เก่าเราหรือยัง
มีบันไดคายเลยบันได บันไดลงไปขุดเออ
มันเป็นของอ่ะ
นะ
คือเข้มคุณเลย
เนี่ยนี่เนี่ยยุบลงไปนี่เขาขุดมันยุบลงไปจริงๆแล้วมันอยู่แป้นอยู่นะ
คุณก็พรุนเนี่ย
เออ
ตรงนั้นที่เป็นฐานน่าจะมีโบราณ
อ่ะ ฐานมันอยู่ข้างล่างอ่ะเหรอเนี่ย
โบราณวัตถุอะไร
อืมเพราะตรงนั้นมันเป็นฐานอยู่ คือเหมือนกับรอยขุดเข้าไปนะ
อืม
นี่ถ้าเกิดยังอยู่นี่ก็เป็นสถานที่
โอ้น่าจะมี
กำแพงรอบนี้อยู่มี
น้ำเก่านะ
ขุดทะลุทะลวงมีฐาน
ติดจากนี่โอ้ทางโน้นนี่
เออ
ยอด
อันไหนรอยขุดอ่ะ
เนี่ยบันไดอยู่จ้ะ
รอยขุดหาเนาะ
เออขุดไปข้างนอกมันยุบตัวนี่
พี่เต้เขาลงมาตักน้ำเหรอ
ฮะ
บันไดลงมาตักน้ำเลย
ไม่ใช่
ใช่ดูเราขุดไปข้างโน้นมันขุดไป
ถ้ามีบันไดอยู่นี่ก็แสดงว่าใหม่ๆอยู่นั่น
นั่นสิ
ระดับ
ไม้มันยังไม่นานไม่ไม่ถึง
ใช่
ร้อยปีหรอก
หรืออาจจะเรื่องเขาจะเตรียมบูรณะหรืออะไรมาเช็คอะไรก่อนเนี่ยเพราะ
อาจารย์ลงไปตักน้ำก็ได้แอ่งน้ำ
เพราะก็เอาเอาโครงเหล็กมาค้ำไว้เห็นไหม
อืม
อ๋อข้างหลังนะ
ทีนี้กลายเป็นไปกลายเป็นไม่ใช่ไม่ใช่หินอย่างเดียวนะเป็นดินเผาด้วยนะเนี่ย
นะ
โครงสร้างดินเผากันถล่มลงมา
อันนี้เขามาสำรวจนะ โบราณ
ก็นี่เขาขึ้นป้ายอนุรักษ์ไว้อยู่
อ๋อ
แล้วเขาไม่
ขึ้นแล้วครับ
ตรงนี้ไว้
ไม่สวย
เป็น
เพราะฉะนั้นสิ่งที่สิ่งที่เป็นอยู่มันไม่ใช่อยู่ตรงนี้นะมันถูกถมไปแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเราจะบูรณะปราสาทเนี่ยเราต้องขุด แต่ทีนี้คนขุดหาของเนี่ยเขาไม่บูรณะเขาขุดเอาเลย แต่การการบูรณะจริงคือต้องขุดดินออกเพราะว่าพันปีเนี่ยดินก็จะถมสูงไปเรื่อยๆเพราะมันมีต้นไม้ทับไปเรื่อยๆมันก็จะมีดินเกิดใหม่
ไหนนะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคืนเอาดินออกไปก็จะไปเห็นเห็นสิ่งที่อยู่ข้างใต้เอง
เออของ ไม่รู้
เวลาเขาอนุรักษ์เนี่ยเขาต้องขุด แต่เขาจะต้องรู้ว่าหินอยู่ตำแหน่งไหนแล้วเอามาต่อยังไง
อืม
แต่พวกหาของเนี่ยมันก็เอาไปเลย
อืม ก็ขึ้นเลยนะ ในยอดเลย
ไปเดี๋ยวไปบ้านมูลเหลือเป็นโปรแกรมสุดท้ายวันนี้ นิมนต์มาพักปักกดอยู่นี่ บอกหลวงตาไว้อยู่เดี๋ยวเสร็จงานแล้วจะมานอนอยู่นี่สักคืนสองคืนนึง ดีไหม น่าจะเงียบดีนะ
รู้ต้นอะไร อืมรู้นี่คันมันจะอะไร
อะไรเพื่ออะไรเหรอ
เป็นเครือเขาอะไร
แบตสัญญาณเต็มอ่ะ ใช่
ไหนนะเขาเกาะเจออยู่ลูกเดียว
อะไร
เกาะ
นี่ไงเห็นไหม
ไหนอ่ะ
มันนี่หมดแล้วงานหล่นไม่หมดแล้วไงเนี่ยลูกมันต่อเนี่ย
มะกอก ไหนต้น
นี่นี่ก็ใช่เนี่ยดู
อะไรครับ
นี่ก่อนน่าจะทางขึ้น
อ๋อเป็นบันไดเนาะ
อืม มันนี่อะไรไงมันกระจายหมดเลย จริงๆแล้วที่เราถามในหนังสือเขาบอกว่าไง ครับหนังสือที่ไปอ่ะ บอกกันต่ออ่ะหนังสืออ่ะ เพื่อเคยอ่านบ้างปะล่ะ
หนังสือไหน
คู่มือที่เขาให้ไปแจกไปอ่ะ
อืมครับ
อ่านหมดป่ะ
ไม่หมด
มันไม่มีการวิธีการที่ว่าเขา
ผมไม่ค่อยอ่านอยู่แล้วผมเน้นลงมือเลย จะผิดจะถูกค่อยว่า จะได้ ไปถึงไปถึงหลวงพ่อ บอกครูว่าเพื่อนบอกครูว่าเพื่อนอยู่หาวัดด้วยกัน
จานดูเลย หลอดหลอดก็ติด เสียบปลั๊กก็ได้ก็เสียบชาร์จโทรศัพท์ก็ได้ ใช้อะแดปเตอร์โทรศัพท์ชาร์จก็ได้ใช้คอมพิวเตอร์ก็ได้
แล้วแล้วการใช้ที่ต้องบอกถูกต้องไหม
ไม่ต้อง ไม่อดปิดอยู่ไม่หัศจรรย์นะไม่มหัศจรรย์เลยครับมหา
คือไอ้ตัวเวนน่ะ
เป็นเรื่องธรรมดาไม่มีมหัศจรรย์
มีมหัศจรรย์
ในในหลอดทุกหลอดมีไดโอดติดอยู่แล้ว ในทีวีในคอมพิวเตอร์มีไดโอดติดอยู่แล้ว ไฟเข้าสายธรรมดาเนี่ย
สว่างมากเหมือนเดิมแต่ว่ามัน ไหน
นะ
ไหว โอ้ไหนปูนจะขึ้นมาจะมาก่อมาทำ
เออ
มันกระจงกระจก
ต้องใช้ความเพียรสูง
เออ และคนรุ่นหลังก็จะมาคิดยังไงก็ไม่รู้เนี่ย
ไม่มีความเพียรถึงขนาดนั้น
เอาไปดู นี่ถ้าสะสมได้เยอะๆนี่เอาไปตี ดาบนี่โหสุดยอดนะ ครับ
เอานี่ไม้ก้อนอย่างใหญ่มาสกัด
ตีดาบ ฮะ ความเพียรนี่สุดยอดเลย
ต้องต้องขูดก่อนครับ เดี๋ยวให้ซ้อมครับ คือ
พยายามอยู่
คือคือบัตรกีหัวแบตเตอรี่เนี่ยมันจะช่วยลดลดการเกิด ไอ้พวกคราบสนิมซึ่งถ้าเราทำอะไรที่ขันน็อตเนี่ยเราต้องไล่ตะกั่วบัตรกีเลย เพราะว่าไปใช้ข้อต่อแบบรถยนต์ไม่ได้นะมันสิบสองโวลต์ เพราะเป็นสองร้อยสี่สิบโวลต์แล้วคนละเรื่องเลยอ้างหมดขี้เกลือขึ้นหมด ผุหมดแล้วก็ แบบเละเทะเลยสุดท้ายเลยต้องบัตรกี